โอเคครับ เราชื่อเฮียหมูสามแยกนะครับปะทะกับป๋ามะ นี่ป๋ามะ เรตติ้งหนึ่งสองหกเจ็ดนะก็คือเกือบพันสามแล้ว เจ้าแทงสูงก่อน ตามหลักไม่ได้นะตามหลักต้องขาวแทงสิมีได้หรือดำแทงก่อน Yes How about this ไม้มาไม้ยก มายกนี่จับจับ ไม่น่าได้เขาไม่น่าขึ้นเม็ดได้แล้วก็ขึ้นเบี้ยไม่ได้เพราะว่าเรามีม้า อ๋อเพราะว่าเขาเดี๋ยวเจ้าเรือผูกตานี้เหรอโอ้น่าสนใจเนาะ so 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 this with an idea เรือตานี้นะแล้วก็ this this อะไรประมาณนี้นะครับ อืมดูดี อ่ะฮะ How about this เรือกดนี่เดี๋ยวทำได้ได้กินละ เอาเม็ดกิน อ่าฮะ กินนะ เบี้ยกินไม่ได้เพราะว่าโคนด้านหลังค่ะต้องเม็ดกินแน่นอน แล้วก็ ไงดี กินเบี้ย เทสหน่อย น่าจะดูดีนะ not bad เลย ปุ๊บโอเค อืมมาจากเม็ดแหละ โคนถอยเบี้ยริมแซะแซะ ก็ลุกกูสถ้าโคนไหลอะเบี้ยกัน อ่าฮะ ลอยโคนไม่ได้ ก็จะติดแล้วเราเรือตี โคนขึ้นมาผูก พอโคนขึ้นมาผูกเราลอยโคนตอนนี้โอ้สวยงามนะผมว่า นี่นะแล้วก็ไหลนะถ้ากันนี่เราเรือกันนี่ โคนขึ้นมาผูกนี่แล้วเราลอยโคนได้เพราะมาด้านหลังขาดนะครับไม่ทันน่าสวยงามนะ อ่ะฮะ อ๋อโคนขึ้นมาผูกโอ้ โคนไล่ม้าล่ะ ม้าถอย โคนไล่ม้ามา ขอทีเดินก่อน ม้าจับ แล้วกลับ <laughs> ขอ test ก่อนนะครับ ไม่ล้อหรอกนะครับ แต่ว่า test ดูนะครับ ผมลอง test ดูว่าเขาจะเดินไง เดี๋ยวจะกินเม็ดละ โคนด้านหลังครับ มันดูดีอ่ะ เบี้ยตัวนี้มันก็จะเริ่มจุดอ่อนถ้าเกิดว่าเม็ดต้องอยู่ยืนยากนะครับ มันจะดีหรือเปล่า มันอยู่ที่เม็ดยืนได้ไหมนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้เสริม เอ้า ฉลาด <laughs> ฉลาดมาก โคนไล่ ก็มาเวียโอเค I do this แม้เม็ดยืนยากนะครับ เม็ดยืนยากก็ความหมายว่าผมเริ่มดี <laughs> โอเค ตัวนี้น่าจะเริ่มแรงละเบียร์ไปลอย เดี๋ยวเราเริ่มริมแล้วเราก็เลือกอีกทีนึง เดี๋ยวเราเนี่ย เม็ดมาไม่ได้เลือกเบี้ยขาด ถ้าลอยริมนี่ ม้ากินม้ากินเบี้ยกินเบี้ยกินแทงโคนเบี้ยกินเบี้ยกินโคนปักขึ้นมาตรงๆโคนกินเม็ด It look really good but um yeah look really good. Happy happy. Yes. Oh, take this, take this, move here, attack cone. Take this, take this. ไล่โคนโคนโคนหนีเรากินเม็ดฟรี ถ้าไม่หนีเรากินโคนแล้วเดี๋ยวเรากินเบี้ยตรงกลางนะ So should be winning for for white. โอ้โหยอมเลยนะ ว่าเป็นแต้มแบบ สับขาหลอกอ่ะ <laughs> โอเค เกมนี้จบเร็วนะ เพราะว่า มันจริงๆก็สูสีอะแต่ว่ามันช่วงวัดกลางกระดานเราคมกว่านะครับ เราจบเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เกมต่อไปเป็นไง รอดู อู้พอเรตติ้งเริ่มเยอะก็ต้องใช้เวลาในการแมตช์พอสมควรเหมือนกันนะ ไม่ไม่แบบทันทีทันใจเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เรตติ้งขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า ไม่เจอคู่สู้เจอป่ามะโอ้เจอคู่เดิมเนาะก็ดีนะ จะได้ลองแก้มือดู โอเค ตอนนี้เขาขาวก่อนว้าเขาน่าจะแทงสูงสบายเลย ผมเอาไงดีอ่ะเขาแทงสูงแน่เลย เมื่อกี้เราเราได้เห็นกันไปแล้ว เอาแต่นี้ดีกว่า นี่นี่นี่ มาไม่ได้เรามีม้าขโมย บอกนะฮะเราม้าขโมยนะไม่ทัน <laughs> ไม่ทันขาดคำนะ เอานอกในไว้ก่อน ย่อมดี นะครับ ง่ายๆ this this take this หมา โคน โคนมา โอ้ โอ้ โอเค เม็ดกันแล้วกัน โนนิด เพราะถ้าเราขึ้นโคนไปเดี๋ยวโคนมาต่อ มันยังไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เราขึ้นตัวให้มัน ครบๆตัวที่ต้องขึ้นนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นรู้ว่าเป็นเราหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าตามเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลก็จะรู้ว่าเราเคยเล่นมีมเรื่องนี้ที่ เอ ไอ เขาบอกว่าผมเป็นเฮียหมูสามแยกนะครับ แต่ว่า โอเค ไอเดียคือเม็ดแล้วลงนี่ เราถอยก่อน โอเค Pretty solid. Okay, block this. Well, ยังไม่ง่ายที่จะชนะนะครับ แต่ว่าเกมแรกเราชนะไปแล้วนะ เกมนี้เราไม่ซีเรียส แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดพอ หืม This โอ้ ว้าว ว้าว <laughs> super solid นะ This โอ้โห นี่ผมกำลังปะทะกับอะไรอยู่เนี่ย เหนียว เหนียวโคตร เมื่อกี้ไปชนะเขานะ ไม่ดีเลยนะครับ เขาเลย เปิด defense เก้าเก้าเก้า ใส่เรานะครับ so what to do ต้องดูว่าเขาจะกินให้เป็นแท่นเขาจะกินให้เป็นเบี้ยซ้อนไหมแต่ว่าเราได้มานะลองดู ให้เขาตัดสินใจมาว่าจะเอาไงนะครับ จะเบี้ยซ้อนไหมล่ะแต่ว่าก็เสียม้านะไม่มีม้าเล่นละเพราะว่าถ้าจะกินเนี่ย กินม้ากินนี่ผมเอาม้ากินคืน ม้ากิน เบี้ยกินเป็นเบี้ยซ้อนแบบ เราเรามีม้าคนเดียว เอาไหมล่ะ <laughs> โอเคเขาไม่เอานะ ก็เข้าใจได้เพราะว่า ถ้าเรายกม้าไปม้ากินม้ากินเม็ดขึ้นมาเบี้ยไล่โคนโคนขึ้นโคนกินโคนเบี้ยกินหงาย should be very good for for black นะครับ take back after he take เขาไล่เม็ดนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะกินสองดีไหม อืมถ้าถอยเม็ดไม่ได้กินสอง กินเบี้ยกินเบี้ยเบี้ยกินเม็ดเบี้ยกินโคนกินม้ากินเม็ดไล่มา ม้ากินเบี้ยม้าตีลุกเข้ามากลางกระดานโอ้โหหนักอยู่นะ ม้าตีลุกเข้ามากลางกระดานเอ่อ ผมหลบ มาแต่โอ้ไส้ไส้พังเลยนะครับ เออมันหนักเกินไปหน่อย โอ้โหน่าจะรับน่าจะรับได้ไม่อยู่นะถ้าเกิดว่าเราไปกินเบี้ยฟรีเพราะว่าเปิดเรือสองลำมาตีเราเลย กินเบี้ยมาตีลุกขุนหลบ มาจับเม็ดโซเสียดายนะอยากกินฟรีแต่ว่า anyway save ต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนนะครับ <laughs> ถือว่าเขาคิดได้ดีนะคิดได้เร็วด้วยเร็วมากเลย แต้มแต้มร้อยแต้มปล่อยกินสองนี่ถือว่า คิดเร็วจริง กินม้าคนกิน อ่าฮะ เรือจับนี่ เรือต่อเรือซ้อนไม่ได้ เรือกินเรือเรือกินมา มา จะเห็นว่ายังบุกยากมากนะครับเพราะว่า คู่ต่อสู้เราค่อนข้างที่จะรับดีนะครับ เมื่อกี้เรามีแต้มลอยโคนนะแต่ว่า ไม่ดีเพราะว่าเขาสามารถถอยมาเฉยๆได้แล้วก็ไม่มีอะไร nothing nothing at all แต้มต่อไปนี้เรามีแต้ม ลอยโคนแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ว้าว พอปล่อยกินสองเลย ผมดูแล้วมันเสมออะถ้าเกิดเราไป ถ้าเราไปรีบอะไรมากมายจะเสมอ Not so easy to win this. Um, not sure, but look good. โคนไหล กินมา กินมา draw โคนไหล ถอยมา อืม โอ้เขายอมอีกแล้วเนาะ โอ้ แล้วท่านนี้เป็นคนที่ยอมง่ายนะ แบบเป็นรองนิดนึงก็ยอมเลยนะ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยยื้อนะ เป็นคนเถอะ กเกษมวชุพันธ์ ใช่ไหม พันสามเลยนะคนนี้เราจะเดินมาขวาตีเม็ดซ้าย แต่ว่าตามหลักเราต้องเป็นขาวนะ แต่ว่าอันนี้เดินแบบเขาเรียกว่าตาเดินทดตาเดินนะ เออเป็นก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะดีกว่าในคอร์สเรานิดนึงตรงที่ว่าเขาได้เดินก่อน ปกติม้าขวาต้องเดินก่อนนะครับ ถึงจะดีเวลาสู้กับเป็นซ้าย อย่างไรก็ตามอันนี้ จี เอ็ม เดินเองนะครับ ก็เลยเดินได้ แต่ว่าทุกท่านที่เคยลงคอร์สเนี่ยไม่ควรเดินนะครับ ไอเดินหลังนะครับควรเดินก่อน เพราะว่ามันเดินยากครับ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความชำนาญแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่งั้นไม่ไหวจริงนะครับอย่างเงี้ยครับ จังหวะแบบนี้มันต้องแบบเป๊ะๆเนี่ย มันมีความแบบยากอยู่นะครับ อย่างเงี้ย แต่ว่ารูปหมากมันรุนแรงนะครับ นี่เป็นหนึ่งในแบบแต้มเขาเรียกว่า sample ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ แต่ว่าแต่ออเดิร์ฟของเรานี่ก็เรียกว่า ออเดิร์ฟเราเหมือนยิ่งเหมือนเป็นตำราคนอื่นสองเล่มรวมกันอะ เพราะว่า อืม ดีบอกดีนะ ไม่ดีก็บอกไม่ดี แต่ว่า ก็จะมีคนที่ชอบผมบ้าง ไม่ชอบผมบ้างนะ แต่ว่าเราก็แบบ เราเป็นคนที่แบบว่า เราอยากพูดความจริงอ่ะ นี่ก็ช่องเราไง เราก็ เราก็อยากพูดความจริง เราก็น่าจะต้องพูดได้เนาะ เพราะปกติเราก็ มันก็พูดไม่ได้นะ <laughs> ก็รู้กันอยู่นะความจริงบางทีก็พูดไม่ได้นะครับว่าอย่างนี้มันโอ้โหบางทีเราสงสารเนี่ย เขาฝึกไปเขาเล่นมาตั้งนานแล้วเขาแบบอย่างนู้นอย่างนี้แต่เขาก็แบบไม่เก่งอะไรเงี้ยหรืออย่างน้อยถ้าเขาไม่เก่งก็คือแบบให้มันเป็นเรื่องของแบบว่า เขาไม่มีเวลาฝึกหรือเขาแบบไม่ถนัดจริงๆก็ว่ากันไปแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเพราะเขาเก่งได้แต่ว่าฝึกผิดๆถูกๆอะไรเงี้ยมันก็เห็นแล้วน่าเศร้าใจนะ อืม โอเค อ่ะฮะอะไร เบี้ยฟรี กินมา เรือกินคืนเอาคนคนเสียบแจ็คนะล่อหลอกเราเราก็ถอยเรือเพราะว่าเรือเราผูกเม็ดพอดี so I take this กินมา เรือกิน แล้วก็คนคนไล่แล้วก็เรือถอยได้ เพราะว่า เม็ดเรือผูกเม็ดพอดี เขาน่าจะอึ้งอ่ะ โอ้โหไง เนี่ยมาแบบว่าแม่นดังจับวางนะ อืม สบายแล้วเพราะเบี้ยต่อตัวนี้เท่ากับเม็ดละ กึ่งกึ่งก็จะเป็นต่อเม็ดโตแล้วนะเนี่ย ถ้าเดินได้เป๊ะๆหน่อยดีๆหน่อยนะครับ อ่ะฮะผูกไว้ก่อนเพราะว่า ลายนี้ปะ อ๋อโอเคเขามีเหลี่ยม เขามีเหลี่ยม อืมฮึอืมฮึอืมฮึ โดนไล่ไม่เอาหลบก่อนเต็มซ้อน โอ้ย อะไรอ่ะ อืม กันโคนไหลขึ้นมานี่ เพราะถ้าโคนไหลขึ้นมานี่ได้นี่โอ้โหผมว่ามันยากตอนนี้เขา stop เราได้ไงเขาเบรกเราเราก็โอเคเบรกก็เบรกนะผมก็เบรกคุณเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสมมติเรือออกนี่ก็มาได้แค่นี้ใช่ไหมก็ทำอะไรไม่ได้โคนกับเม็ดมัน มันบล็อกมันบล็อกทางเดินของสีขาวไปเยอะแล้วนะครับ
Hmm.
อ่า So, what do um this เบี้ยไปเบี้ยไป โอเคกินกินคืน นี่กิ้วเท่าไหร่ กินกินกินคืนโอเค กินกินกินปะผมว่าได้ not so bad but not perfect. <laughs> Far from perfect, but still okay, still, yeah, acceptable, but it's control everything. Everything is in control, so to be winning. ถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยผมน่าจะบล็อกตัวนี้ เพื่อแบบให้เกมมันสงบแล้ว perfect เลยเพราะถ้าเข้าใจไหมเขาก็แบบยังไม่เข้าใจถ้าเมื่อกี้เขาเข้าใจเขาจะต้องอย่างนี้อันนี้เป็นหน้าเบี้ยชั้นสูงนะคือแบบพวกตำราทั่วไปเขียนเออไม่ประโยชน์เพราะว่ามัน รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับอันนี้แต่เนี้ยต้องรู้ ไม่รู้เนี่ยไม่รู้นี่จบเลย นี่ดูนะ ผมจะโชว์ความแบบเหนือชั้นให้ดูว่าเราสามารถแลกเรือสองลำชนะได้ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า position มันสงบแล้วนะครับ position สงบแล้วแปลว่า อารมณ์แบบเขาเรียกว่าไง อารมณ์แบบมันมัน มันแบบ completely winning อ่ะ เนี่ยเป็นต่อไปตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไหลเงี้ยไหลเงี้ย คนยืนเนี่ยมันก็ยืนแบบยืนแบบไม่จริงอ่ะ ยืนแบบปลอมๆอ่ะ การกอดพอปิดมาปิดแล้วเดี๋ยวม้าถอยม้าเท่านี่ ไล่โคนอะไรเงี้ยฮะ ปักเข้าไปเห็นไหม เม็ดไหลเห็นไหมมันมันมีมีแผลตลอดอ่ะ คน ขุนขึ้นมาติดคนไล่ม้า ได้ เนี่ยเบียดเข้าไปนะเดี๋ยวขุนเข้าโอเคขุนมากันก็ถือว่าทำให้มันช้าลงหน่อยนึงเพราะ มันไม่ได้เปลี่ยนความเป็นจริงอะว่าหมากมันถูกแบบว่ารัดทั้งกระดานนะครับมันมันมันไม่ไหวอะฮะ S S S เป็นไงดีนี่ได้ทั้งนี่ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ยขวาก็มามาแทงตรงนี้ซ้ายก็ไปเลาะกินนะผมแบบสุดยอดอะคือชนะหมด โคนขุนโคนขึ้น จะนับเป็นทีเดินนะพอดีมันลากลากแล้วไม่กูดนะตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง สอง สองสามสามสี่สี่ขุนเข้า ขุนเข้าจบ เขาน่าจะไม่ได้คำนวณอ่ะเขาน่าจะเดินตามเซนส์อ่ะ เนี่ยนี่คือข้อแตกต่างของสุดยอดเซียนกับเซียนทั่วไปนะครับ คือเซียนทั่วไปหรือคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะแบบว่าก็เดินตามเซนส์ของเขาอ่ะแต่ว่า เอ่อพวกผมเราจะรู้ว่าจะต้องคิดตอนไหนอย่างเงี้ยเพราะมันมันไม่ได้แบบเป็นการคาดเดานะมันไม่ได้เป็นการใช้เซนส์นะมันไปอ่ะคือมันรู้ว่าต้องต้องแบบว่าตอนนี้ต้องคิดแล้วถ้าตอนนี้ไม่คิดเนี่ยก็ไม่ได้คิดแล้วนะครับ ใช่ไหม completely จบแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่าโหมันเบียดนะมันอย่างนั้นอย่างนี้แต่แต่ความรู้สึกผมมันไม่เบียดมัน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 เหนือมันห่างเลยมันมันชนะตั้งนานแล้วนะครับมันชนะไปสิบยี่สิบตานะครับ ตั้งแต่ position มันสงบมัน
Hmm.
control ได้ก็คือจบ ถ้าถอยม้าตอนนี้นี่ก็ง่ายๆนะผมก็ถอยม้าไป แล้วก็หายได้ผมไม่ได้พูดไม่ทันขาดคำนะ เพราะว่าเวลาม้ากินเนี่ยโดนม้าลุกนี่ได้แล้วก็ติดลูกคาด มันที่ถ้ามีตัวนี้ผมว่ากินโคนกินแล้วม้าลุกจนนะแต่บังเอิญมันไม่จนนะก็เลยต้องใช้วิธีลุกอย่างนี้คุณก็ต้องมานี่เดี๋ยวม้ากินลุกอีกนะครับ ก็หนักแล้วนะฮะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะครับ มีทั้งม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมี ตำราผมนะเป็นม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางออกนะจัดจำหน่ายเหมือนกันก็แบบ คือบอกเลยว่าปล่อยปล่อยหมดไม่มีการเพราะว่าเอ่อไม่ได้ซีเรียสกับการแข่งขันแล้วนะครับแล้วก็ ไปแพร่ความรู้แล้ว ส่วนหมากรุกสากลก็จะมี อี สี่ หน้า King ดี สี่ หน้า Queen แล้วก็รูปเปิดลอนดอนสำหรับหมากขาว ส่วนสีดำก็รูปเปิด King Indian แล้วก็รูปเปิด สำหรับเอ่อรับหน้า Queen แล้วด้วย King Indian แบบจัดหนักเลยแบบหมัดสไตล์หมัดหนักส่วน รับหน้า Queen เราก็จะมีรูปเออนั่นนั่นนั่นหน้า Queen แล้ว <laughs> รับหน้า King มีรูป Sicilian Dragon โอเคมีคอร์สเยอะจนลืมคือ แต่ตั้งใจทำทุกอันโอเคครับสวัสดีครับ